สวัสดีครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะครับ วันนี้ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ มีคนมากมายเลยนะครับมีชาวบ้านคนในพื้นที่เนาะเข้ามาช่วย กางเต็นท์ ตระเตรียมไว้สำหรับงานวันเกิดของน้องอุ๋งอิ๋งพรุ่งนี้นะครับ ทำท่าว่างานวันเกิดของน้องอุ๋งอิ๋งนี่ จะให้เล็กๆจัดเล็กๆแบบ ตามเจตนาเดิมของแม่หน่อยพ่อเอกและก็น้องอุ๋งอิ๋งคงเป็นไปไม่ได้เลยครับวันนี้มีการกางเต็นท์นะที่โรงเรียนด้วยนี่ มีการเตรียมงานอยู่ที่นั่นอีก มีโต๊ะจีน นะมีโต๊ะจีน ซุปเปอร์สตาร์ ที่มีผู้คนรู้จักทั่วประเทศไทยมีชื่อเสียงโด่งดังทั่วไทยแบบนี้ มีหรือ เอฟ ซี ต่างๆจะยอมให้ จัดงานวันเกิดเล็กๆนะครับคงเป็นไปไม่ได้แล้วล่ะ ยิ่งเห็นการเตรียมงานกางเต็นท์วันนี้ที่สนามโรงเรียน แล้วก็ที่บ้านอีก <laughs> มันไม่เล็กนะครับเล็กไม่ได้แล้วล่ะ ผมเชื่อว่านะ เอฟ ซี ต่างๆพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี จะต้องหลั่งไหล มางานวันเกิดของน้องอุ๋งอิ๋งพรุ่งนี้อย่างมากมายแน่นอนเลยนะครับ ยิ่งคนในพื้นที่ จังหวัดศรีสะเกษ มีศิลปินคนดังในจังหวัดตนเองมีหรือเขาจะไม่มา ร่วมงานมีหรือเขาจะไม่มาให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งครับ เจตนาแม่หน่อยน้องอุ๋งอิ๋งก็คงอยากจัดเล็กแหละ แต่ว่ามันเล็กไม่ได้นะครับมัน คนมีชื่อเสียงนะครับระดับประเทศแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดศรีสะเกษ มีหรือผู้หลักผู้ใหญ่ของจังหวัดศรีสะเกษจะปล่อยผ่านนะครับเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน ต้องมาร่วมงานกันอย่างมืดฟ้ามัวดินอย่างแน่นอนเลยนะครับ เรื่องอาหารการกินสำหรับเลี้ยงแขกนี่ก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ผมเชื่อว่าจะมีบรรดา เอฟ ซี ต่างๆพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี จะหลั่งไหลกันมา บริจาคอาหารนะครับของกินต่างๆในงาน น้องอุ๋งอิ๋งไม่ใช่เหมือนสองปีก่อนนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่คนธรรมดา น้องไม่ใช่ธรรมดาน้องคือซุปเปอร์สตาร์นะครับ ที่ใครๆก็อยากชื่นชมอยากใกล้ชิดอยากเข้ามาหาอยากมาดู อยากมาให้กำลังใจนะครับ วันนี้ก็มี เอฟ ซี อุตส่าห์ขับมอเตอร์ไซค์มาจากยโสธรเนาะ ขับมอเตอร์ไซค์มานะครับโอ้โหมาตั้งไกลเลยมุ่งหน้ามาที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพื่อมาเจอน้องอุ๋งอิ๋ง นี่แหละครับเป็นความรัก เอฟ ซี ที่ท่านชื่นชอบและรักน้องอุ๋งอิ๋ง อยากมาเจออยากมาพบ ด้วยตนเองนะถึงได้ขับรถมอเตอร์ไซค์มาจากยโสธร ระยะทางก็ไม่ใช่ใกล้ๆเลย แต่ใจมุ่งมั่นที่จะมาพบน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ นี่แหละครับมันเป็นความรัก จาก เอฟ ซี ที่ชื่นชอบศิลปิน ท่านนั้นๆนะครับ และก็ล่าสุดนะครับพ่อนนท์แม่บี ก็ได้จัดรถแห่หน่วยสองนะครับสำหรับงานวันเกิดของน้องอุ๋งอิงในวันพรุ่งนี้นะครับ จัดเต็มเลยนะครับสำหรับพ่อนนท์ มีหรือ งานวันเกิดของลูกสาว จะปล่อยให้เงียบเหงาได้ยังไงใช่ไหม สำหรับงานวันเกิดน้องอุ๋งอิงช่วงเช้าก็น่าจะไป ทำบุญก่อนเนาะ น่าจะเป็นการไปทำบุญที่วัดนะครับ น้องอุ๋งอิงนี่เป็นเด็กที่คิดดีทำดีมาตลอดนะครับเป็นเด็กอ่อนน้อมถ่อมตนเชื่อฟังพ่อแม่นะได้รับการอบรมสั่งสอน มาจากแม่หน่อยอย่างดีเลยนะครับ เมื่อตอนที่น้องอุ๋งอิง มาอยู่วงสาวน้อยใหม่ๆเนาะ ประมาณครึ่งเดือนอะเนาะ ตอนนั้นย่าสุภาพก็มาพบน้องอุ๋งอิงนะครับ ก็ได้ไปถ่ายคลิปน้องอุ๋งอิงแล้วก็ได้สัมภาษณ์ ได้พูดคุยกับแม่หน่อยแล้วก็ได้อวยพรให้ น้องอุ๋งอิงนะครับการทำตัว ย่าสุภาพก็ได้สอนน้องอุ๋งอิงนะครับในการทำตัว ให้รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ ให้คิดดีทำดีทำแต่สิ่งดีๆ นะแล้วก็ได้พูดคุยกับแม่หน่อย แล้วก็ยินดีที่ พ่อโจได้ลูกสาวบุญธรรม ได้รับน้องอุ๋งอิงมาเป็นลูกบุญธรรมอีกคนหนึ่งนะครับย่าสุภาพก็ยินดีต้อนรับ ก็ดีใจนะที่ได้หลานบุญธรรมอีกคนหนึ่ง
ก็คือตีไปมันฮอดแล้วล่ะเงินแสนนั่นน่ะ
บ่ธรรมดาตัวนี่สิไปหาไสอีกบาดนี้หาเงินแม่มาหาง่ายคักแท้
สิบหกปี
เออ
อีกวันเงินไปเสียแล้ว
เออหาเงินแม่
อีกจะน้อยเสียหลายกว่านี้
ไว้ต่อไปแฮ่งสิได้หลายต่อไปนี่คือคือย่าบอกนั่นล่ะคือย่าบอกหนูอ่ะว่า ไต่เราไต่เต้าไปจากศูนย์ ศูนย์แล้วเราก็ค่อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยหนูอยากได้อะไรหนูก็ต้องได้ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหนู กะหนึ่งกะที่บอกนั่นล่ะเฮ็ดนิสัยให้มันดีไปล่ามาไหว้รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน
มืออย่าแข็งว่าดิ
รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ไหว้โลดผู้ใดมาแต่ไสก็ไหว้โลดไหว้อ้ายไหว้พี่ไหว้น้องไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้สู่คู่สู่คนมันบ่หักมันบ่ขาดดอกมือนั่น ให้อ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักคนรู้จักอ่าทักรู้จักทายรู้จักยิ้มแย้มแจ่มใสเฮ็ดอีหล่าอย่าเฮ็ดหน้าบูดเด้อ ขึ้นเวทีก็ซ้ำอยู่ไสก็ตามต้องทักทายแฟนคลับ เอฟ ซี เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราเป็นคนที่รู้จักคนรู้จักทั่วโลกแฟนคลับ เอฟ ซี สิรู้จักทั่วโลกผู้ใดเนี่ยเห็นบ่คอมเมนต์มาจากอันที่ที่ย่าถ่ายคลิปหนูอ่ะ อ่าเขาเจ้าสิเม่นมาว่าน้องอุ๋งอิ๋งจังซั่นจังซี่น่ารักอันนั้นอันนี้เป็นพ่อย่าอ่าบอกสอนรู้จักความแล้วก็เว้าดีจังซั่นจังซี่น้องก็นิสัยดีน้องก็รู้จัก เด็กน้อยเป็นเด็กน้อยที่ว่า รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเหมือนที่ย่าบอกสอน เขาเจ้าก็เม่นมาเด้เขาเจ้าบอก เขาเจ้าอยากให้น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย แบบว่าเป็นเด็กน้อย เด็กน้อยที่ว่าเก่งกว่าเด็กน้อยธรรมดา
มหัศจรรย์
เออ เขาเอิ้นว่าเด็กมหัศจรรย์ เด็กอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ
อีหลาเป็นตะเงิด
เออไม่ไม่ไม่เขาเรียกอะไรนะ มีเด็กเด็กเด็กที่มันเกินก็ก็เด็กเห็นไหมเขาเรียกอะไรนะคิดบ่ออก <laughs> เออ
สาวน้อยมหัศจรรย์ ก็นี่แหละ
อ่า มันเป็นเด็กน้อยที่ว่าเก่งกว่าเด็กทั่วไป
อ่า
อายุพอประมาณนี้แหม
อ่า
เออ ยังว่ายิ้มแย้มแจ่มใสอย่าหัดอย่าหัดแบบว่าหน้าบูดเวลาเว้ากับผู้หลักผู้ใหญ่ไปไสมาไสเฮาก็อ่อนน้อมถ่อมตนเด้อลูกเด้อ อืมคุณแม่ก็สิดีใจเนาะ
เพราะว่าเพลงนี้จากชีวิตจริงเลย
ได้ลูกสาวเป็นนั่นนักร้องเป็นดาราเป็นผู้อั่นโด่งผู้ดังคนรู้จักทั่วโลกบ่ธรรมดานี่คุณแม่เด้อถือว่าเป็นบุญบารมีของเจ้าอยู่เด้ได้มาอยู่กับสาวน้อยพาลูกสาวมา
ทั้งที่ว่านะบ่ได้ตั้งใจไว้บ่คิดว่าสิมาแบบนี้เร็วปานนี้บ่คิดว่า
เออ บ่บ่คิดแม่นบ่ บ่คิดแล้วก็บ่ฝัน
ผมก็ว่าแต่ใดแล้วมันต้อง
บัดนี้ เออบ่คิดว่าลูกสิได้มามีคนรู้จักทั่วโลกบ่คิดว่าลูกสิมาโด่งมาดังเป็นคนเป็นคนที่ว่ามีคนฮักคนหอมหลายปานนี้แม่นบ่
แม่แม่นั่นคิดว่าลูกน่ะสิมาแบบมาร้อง
มาธรรมดา
แล้วก็มา
อืม
มาสมัครทั่วไป
มีงานจ้ะ
เป็นลูกวงธรรมดา
มาเป็นลูกวงธรรมดา มีงานเฮ็ดทุกมื้อ
ค่ะ
อ่า
เออๆ
นี่แหละเพิ่นตั้งว่าคือขอให้มีงานนี่เฮ็ดงานซุมื้อนี่ก็เยี่ยมแล้ว
ค่ะ อ๋อ
อ่าได้มีค่าแรงแล้วก็มีงานทำเพราะเรามีงานแทบทุกวันอยู่แล้วนี่
บัดบัดนี้เอาไปเอามามันเลยเกินคิด
อ่า
เขาเอิ้นว่าเข็มขัดขาดมันคาดบ่ถึง <laughs> เข็มขัดขาดมันคาดบ่ถึง
อันนี้ช่องครัวลำเพิ่นจะฝากแฟนๆสาวน้อยผมมันยูทูบช่องครัวลำเพิ่นไปสุภาพ